ใครกำลังหา location ดีๆสำหรับทีมงานหรือธุรกิจลองดูพื้นที่นี้ก่อนค่ะ พื้นที่ชั้นล่างใจกลางนิมมาน พร้อมใช้งานจริง รองรับได้หลายรูปแบบทั้งออฟฟิศ สตูดิโอ แกลเลอรี่ เหมาะกับคนทำงานยุคนี้สุดๆ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พบกับอิ๋ว Perfect Home อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อิ๋วจะมานำเสนอทรัพย์ดีๆให้กับคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ชั้นล่างใจกลางนิมมานค่ะ ใจกลางสุดๆยังไงนี่เลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่นิมมานซอยหกนะคะ ซึ่งเข้ามาตรงนี้นิดเดียวเองนะคะ ด้านหน้าของโครงการนี้นะคะ ของคอนโดนี้ก็จะมีทั้งนี่เลยค่ะ เป็นพื้นที่ให้ทำเป็นร้านต่างๆนะคะ ให้เช่าเป็นร้านต่างๆถัดไป แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟ อันนี้ก็จะเป็นคลินิกความงามอย่างเงี้ยค่ะ ใจกลางนิมมานเดินออกไปก็จะเป็นถนนนิมมานแล้วนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ ซึ่งคอนโดนี้นะคะก็จะมีรปภรักษาความปลอดภัยนี่เลยค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะพอเข้ามาเดินมานิดเดียวก็จะถึงนี่เลยค่ะ พื้นที่ชั้นล่างที่อิ๋วบอกไปเมื่อกี้นะคะ นี่เลยพื้นที่ชั้นล่างก็ด้านหน้าของพื้นที่ชั้นล่างก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ นี่เลยสามารถจอดรถได้ตลอดได้เลยนะคะ ตรงแนวด้านนี้แล้วก็ฝั่งนู้นได้เลยแบบยังมีพื้นที่เพียงพอสำหรับให้จอดรถด้วยค่ะอ่าเราเริ่มกันเลยนะคะ พื้นที่นี้นะคะเป็นห้องแบบพื้นที่ชั้นล่างโล่งๆนะคะ แล้วก็พื้นที่รวมอะ เก้าสิบหกจุดเจ็ด ตารางเมตรนะคะ จะมีเหมือนสองฝั่งด้านนี้กับด้านนี้ค่ะ แล้วก็มีประตูเข้าตรงนี้นะคะ ซึ่งประตูก็จะเป็นประตูแบบนี่เลยค่ะ เป็นระบบแบบสแกนลายนิ้วมือนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการเข้าออกนะคะอ่าพอเข้ามานะคะนี่เลย ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้ มีอยู่สองฝั่งด้านนี้ด้วยก็เชื่อมเชื่อมกันด้วยประตูตรงนี้ ซึ่งพื้นที่ด้านนี้เราก็สามารถจัดเป็นออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะ เอาโต๊ะหรือว่าเอาโซฟามาวางรับแขกตรงนี้ แล้วก็แบบเป็นโต๊ะทำงานอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีหลายฝ่ายหลายแผนกก็สามารถจัดได้เลยเพราะกว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของเป็น built-in เขาทำเป็น built-in แล้วข้างในอ่ะก็จะเป็นที่เก็บของให้เนาะเดี๋ยวเราเปิดกันดูเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ข้างในเขาก็จะทำเหมือนเป็นที่เก็บของที่เก็บเอกสารที่เก็บอุปกรณ์อย่างเงี้ยค่ะ เปิดได้สองฝั่งด้านนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็เปิดได้ด้วยนะคะเลยถัดมาค่ะ ด้านนี้อ่าด้านนี้ห้องนี้นะคะก็จะมีประตูเข้าสองฝั่งก็คือฝั่งด้านหน้าที่เราเข้าเมื่อกี้แล้วก็ฝั่งด้านหลังตรงนี้ ฝั่งด้านหลังตรงนี้ก็จะออกไปทางพื้นที่ส่วนกลางของคอนโดนี้นะคะ ซึ่งสามารถไปเข้าห้องน้ำส่วนกลางหรือไปที่ล็อบบี้ของคอนโดนี้ได้เลย เราออกทางนี้ได้นะคะนี่ค่ะแล้วประตูฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนประตูฝั่งแรกเช่นกันค่ะ ก็คือเป็นสแกนลายนิ้วมือค่ะนี่ มาพอมาด้านนี้นะคะนี่เลยด้านนี้อ่ะก็จะเป็นเหมือนแบบโล่งๆเหมือนกันแต่ว่าเขาอ่ะก็จะได้เป็นแบบทำ built-in อะไรให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยด้านนี้ค่ะเนี่ยค่ะเป็นเคาน์เตอร์เป็น built-in เป็นช่องเก็บของอุปกรณ์ต่างๆคือเขาทำไว้ให้เบ็ดเสร็จหมดแล้วนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะคะนี่เยอะแยะมากมายแบบตู้เก็บของเนาะแล้วก็ จะมี กล้อง วงจรปิดให้เราด้วยตรงนี้ค่ะข้างบนนะคะมีไฟตรงนี้เราก็สามารถจัดได้แบบตามตามที่เราอ่ะเอ่อชอบได้เลยนะคะว่าเราอยากได้ให้ออฟฟิศมันแบบไหนหรือเราอยากให้มันเป็นสตูดิโอเป็นแกลเลอรี่เราก็สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้เลยตรงนี้นะคะเพราะว่ามีพื้นที่เหลือเพียงพอแล้วก็เหมาะมากๆสำหรับที่เราจะทำธุรกิจหรือว่าให้ทีมงานนะคะในการทำธุรกิจหรือว่าซื้อห้องนี้แล้วก็ไว้ปล่อยเช่าให้กับเจ้าของธุรกิจที่เขาจะมาอยากมาเช่าออฟฟิศที่อยู่ใกล้ๆกับนิมมานค่ะ ความพิเศษของห้องนี้นะคะก็คือเป็นห้องมุมนะคะซึ่งมีกระจกอยู่สองฝั่งนะคะแล้วทำให้มีแสงสว่างเข้าตลอดแล้วก็ไม่อึดอัดนะคะซึ่งกระจกอะค่ะเขาก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วก็มีม่านกันแสงให้เรียบร้อยใช้งานโดยระบบรีโมทคอนโทรลค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะห้องพื้นที่ชั้นล่างที่อิ๋วพามาชมในวันนี้ห้องนี้นะคะเป็นพื้นที่ชั้นล่างอยู่ใจกลางนิมมานนะคะเพราะว่าอยู่ใต้คอนโดปันนาแอทนิมมานนะคะอาคารหนึ่งค่ะห้องนี้นะคะเป็นห้องมุมนะคะซึ่งอยู่ด้านหน้าของคอนโดเลยนะคะพอเข้าจากประตูรปภมาก็จะเจอเลยค่ะซึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกของคอนโดนี้นะคะก็จะมีรปภรักษาความปลอดภัยมีแม่บ้านมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสนะคะแล้วก็มีที่จอดรถที่เพียงพออีกด้วยนะคะแล้วก็ห้องนี้นะคะยังเหมาะสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วก็ปล่อยเช่าให้กับเจ้าของธุรกิจหรือว่าใครที่แบบอยากเช่าไว้ทำสตูดิโอหรือว่าแกลเลอรี่หรือว่าอยากรองรับได้หลายรูปแบบอยากทำอะไรก็สามารถแบบ คิดแล้วก็แบบเหมือนเราสามารถทำได้หลายรูปแบบค่ะเพราะว่ามีพื้นที่แล้วก็แถมยังอยู่ใจกลางนิมมานอีกด้วยนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะสามารถติดต่ออยู่ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อิ๋วและทีมงาน Perfect Home ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ